บ่าวคอมเซียนอีสานสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับมื้อนี้พ้อกันในวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 ครับพี่น้อง หลังจากที่เห็ดบ่ออกมาโดนเติบครับพี่น้อง ก็เลยว่าสิพามาจอบเบิ่งพี่น้อง จักมันสิมีอีหยังหรือบ่บุพี่น้องครับ มาครับมาลุ้นไปนำกันเบิ่งครับสิหมานอีหยังมื้อนี้ หลอดพุ่มหลอดเฟื่อยไปพี่น้อง พากันมากันหลายคนครับพี่น้อง 3-4 คนอยู่ครับ มากับป้าพี่น้อง
จ้า
ใส่ป้าได้บ่
ป้าได้อยู่จ้า โอ้ ป้าได้บักหลายหนึ่งจ้า เก็บจ้า
<laughs>
เก็บ ถ่ายคลิปเก็บ
นี่บ่าวคอมได้สองดอกพี่น้อง กำลังมาพ้อเห็ดเผิ้งเขาพี่น้องเอ้ย นี่จังออกอยู่สองดอกครับผม เบิ่งไง งามงาม คือบ่ออกจักได้หลายกว่านี้ <laughs> มีอยู่สองดอกเนาะครับนี่ โอ้ย พุ่น สะออนหลาย แม่นหยังเนาะ คือมีดอกเดียวบัดนี้ นี่ งามๆเลย จะมีดอกหนึ่งครับ มันหยังเนาะนี่ เห็ดเผาะครับ หยังล่ะนี่พี่น้อง ดอก นี่สองดอกครับ นี่ งามๆเลยครับ สองดอก <laughs> หายากยากครับ เห็ดบ่ทันออก ฝนก็กำลังตกครับผม เลยครับ ดอกหนึ่ง นี่ ป๊าด เป็นหยังล่ะพี่น้องนี่ เป็นเคิงเป็นเคงอยู่ครับนี่ ป๊าดโถ อุ้ย พี่น้อง เฒ่าแล้วนี่ดอกนี่ เบิ่งครับดอกนี่ ดอกนี้ก็เฒ่าแล้วครับ ดอกนี้ อันนี้ยังอะไรอยู่ครับนี่ เบิ่งครับดอกนี้ครับนี่ โอ้ย กำลังงามๆเลย นี่ โอ้ย คนบ่พ้อเพิ่น พี่น้อง เป็นเคิงเป็นเคงอยู่ครับผม อะไรอยู่สองดอกครับ หลังนั้นก็สิปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อนะครับผม เอาถิ่มไว้เพิ่นเป็นเชื้อครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นเบิ่งสิพ้อบ่ เห็ดหน้างัวครับพี่น้อง นี่ ดอกนี้กำลังงามๆเลยครับ ดอกนี้เฒ่าแล้ว เอาไปแล้วครับ เห็ดขาวดินดอกนี้ครับ ออกอยู่ดอกเดียวเลย จนเถินเลยครับ ในเดิ่น นี่ เป็นยังไงนี่พี่น้อง อู้ นี่ครับ นี่ แต่พี่น้อง นี่ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดแหล่ครับผม นี่ ข้าวดินครับผม นี่ ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาร่วมกันแล้วครับผม นี่ มาจุ่มกันแล้ว
เบิ่งเอา
ผลงานครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยแต่ละคนครับนั่น เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องดอกเห็ดนี่คืองามคือคนเก็บแท้ล่ะคะ
นี่ <laughs> พูน
งามคือคนเก็บเนาะค่ะเนาะ
ได้ตัวถ้วยเห็นน่ะ ได้จักถ้วย
โอ้ยเบิ่งของบ่าวคอมครับพี่น้องคือๆหนึ่ง
หมายไผละสิได้จักคนไปสิแกงไผละสิไปแกงบ่แม่นได้
เดี๋ยวยิบเดียวครับพูนอันนี้ของประกองกับประกอมครับ
ฮะ
หาไปแกงเลย
อืม
เออ อันนี้ของประแหวนครับผม
เออ
ผลงานก็สิมีซ้ำนี่พี่น้องย่างจนเมื่อยจนล้าครับผมแต่เช้าๆพุ่น
ไปอีโตนศาสตร์เนาะ
โอ้ย
เหมือนบักกบเนาะ
อยู่เฮือนกับบ่ม่วนครับพี่น้องเข้าป่าดีกว่า
บักกบเพิ่นพอเฮ็ดดอกหนึงไปซ้ำนี่เลยป้ามาเก็บเพิ่นก็ลงไป <laughs> โอ้ยพี่น้องมันเบิ่งเด้อเฮ็ดดอกบักใหญ่หนึงนี่เพิ่นว่า บักกบ
การสำหรับคลิปเฮามื้อนี้ก็สิมีซ้ำนี่ครับพี่น้อง ไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อืม